มาเราเรามาเข้าสู่เรื่องที่แบบว่าอยากจะพูดเหลือเกินกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของ
ดี
Diva Stan Diva Stan คืออะไร วันนี้เราจะมาคุยกัน เพราะหลายคนน่าจะเคยได้ยินเราหรือว่าบรีอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยกันเวลาออกคลิปอะไรอย่างเงี้ยได้ยินบ่อย Diva Stan อย่างงู้น Diva Stan อย่างนั้น Diva Stan แบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Diva Stan คืออะไร ใครคือ Diva Stan ก็วันนี้เดี๋ยวมาเราเรามาอธิบายกันให้หมดเปลือกเลยดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจตรงกัน Diva Stan มันเป็นสแลงฝรั่งเนาะคือแบบมันมันใช้ใน commu มวยปล้ำต่างชาติอะเอาพูดอย่างนี้ ในไทยอาจจะไม่ค่อยได้ยินคนใช้สักเท่าไหร่ maybe อาจจะมีอาจจะมี Diva Stan ไทยอยู่
ใช่แต่มีนะ
มีใช่ไหม
ไอฉันเห็นมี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 
ใช่แต่แต่อาจจะแบบอาจจะไม่มีคนเรียกพวกเขาด้วยคำนี้ แต่ถ้าแบบคุณสิงอยู่ใน commu มวยปล้ำต่างประเทศบ่อยๆแบบพวกเรา เช่นดิฉันที่ต้องแบบหาข่าวหาอะไรมามานั่งอ่านมานั่งแบบอย่างเงี้ยเรื่องมาเล่าให้ฟัง ก็จะไปหาใน X ก็จะเจอบ่อยๆ เพราะว่าพวกเขาก็จะชอบรวมตัวกันอยู่ใน X แล้วก็เปิดวอลกันอยู่ใน X เนี่ยแหละ ไม่ได้จะมาปักปำไม่ได้จะมาโจมตี แต่ว่าจะมามาเล่ามาอธิบายให้ฟังเนาะแล้วแบบก็จะได้เข้าใจตรงกันว่าทุกครั้งที่เราพูดว่า Diva Stan เนี่ยเราหมายถึงอะไรโอเคเนาะอ้าว Diva Stan เอาความหมายแบบเหมือนเหมือนมันแกะมาจากพจนานุกรมเลยนะ ดูกันไปทีละคำ Diva Diva ในที่นี้หมายถึงอะไร Diva ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวแม่ Diva ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงนักร้องที่เหวียดเสียงสูงแบบมารายแครีหรือว่าเซลีดิออน แต่ว่า Diva ในที่นี้เนี่ย ในความหมายของ commu มวยปล้ำนะคะมันหมายถึงก็ดีว่านักมวยปล้ำหญิงในยุคดีว่านักมวยปล้ำหญิงที่ WWE ยุคหนึ่งเรียกพวกเธอว่าดีว่าช่วงแบบประมาณปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบหก เข็มขัดผีเสื้อสวยๆอะไรอย่างเงี้ยหูไม่ได้พูดคำนี้มานานมากเลยผีเสื้อสวยๆอ่ะ
เสื้อสวย
ใช่ นั่นแหละดีว่าก็คืออย่างนั้นเลย ทุกคนรู้กันเนาะมันเป็นยุคยุคหนึ่งที่เขาเรียกว่าดีว่าเรียกนักมวยปล้ำหญิงตัวเองว่าดีว่าก่อนที่ทุกวันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนมาเรียกเป็นเอ่อซูเปอร์สตาร์จะบอกว่าการเลือกคำคำหนึ่งมาใช้เรียกอะไรอย่างเงี้ยมันก็บ่งบอกได้ถึงอะไรหลายๆอย่างนะก็อย่างอย่างยุคนั้นถ้าเรียกว่าดีว่ามันก็มันก็บอกถึง identity ความเป็นเอกลักษณ์ของของนักมวยปล้ำหญิงยุคนั้นว่าแบบพอพอพูดว่าดีว่ามันเลิศมัน
ๆสวยงาม
มันเชิดมันดูมีความสวยความ glam ความโมเดลนึกออกปะ
มันขายสวยอะไรใด
เออมันขายสวยมากกว่า มันเน้นภาพลักษณ์มากกว่า แต่พอทุกวันนี้มันเปลี่ยนมาเป็นคำว่าซูเปอร์สตาร์โอเค มันดูมีความแบบให้ความเคารพมากขึ้น เพราะดูแบบก็ซูเปอร์สตาร์แต่แต่ก็มันก็ยังเป็นซูเปอร์สตาร์อะมันยังไม่ใช่ wrestler มันยังไม่ใช่นักมวยปล้ำมันยังไม่ใช่นักกีฬา แต่ก็ดีกว่า มันดูเป็นคำที่ดีกว่าดีว่าส่วนคำว่า stan อันนี้เพิ่งรู้นะ จากที่ไปค้นมาว่า stan มันมาจากเพลงของ Eminem อะ
ๆเอ็มมันแหนม
ยาซึ่ง stan หมายถึง แฟนคลับที่คลั่งไคล้แบบอะไรมากๆ แต่ดิฉันจะตีความให้แบบง่ายแบบโคตรง่ายง่ายที่สุดเลยนะ
ติ่ง
ถูกคือติ่งในภาษาไทย ภาษาไทยคือติ่ง เรียกงี้เลยง่ายๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วคำนี้ เพราะงั้นเมื่อจับสองคำนี้มาสมาร์ทสนธิมารวมกัน Diva Stan หมายถึงกลุ่มแฟนคลับที่คลั่งไคล้นักมวยปล้ำหญิงยุคดีว่าเป็นอย่างมากอย่างบ้าคลั่ง เช่นใครบ้าง เราเราสามารถยกตัวอย่างได้สักเล็กน้อยไหมอบรีลองดู
Oh, there are so many.
Give me some give me some
Eva Marie.
Of oh, of course
Absolutely.
very obviously แบบ example แหละ ชัดมากอันเนี้ย
We have Kelly Kelly.
Yeah, of course.
And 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 and, and talk about Diva Stan. They are really really like someone like maybe Eve Torres.
อ่ะเออสรุปกูเป็น Diva Stan เหรอ
ไม่
ว่า <laughs> โอเค
ออฟเซตไง
โอเค โอเค Bella Twins
ใช่เบลล่าทวินส์อักซาน่าคาเมรอน List can go on and on and on.
Maryse
Marie Torrie Wilson.
yeah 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 Tori Wilson LayCool
Sable Stacy Keibler นี่เยอะ
เออสเตซี่คิบเลอร์ได้ได้นั่นคือตัวอย่างที่ดีเลยประมาณนั้น แต่เอางี้แต่ต้องพูดอย่างนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณชอบนักมวยปล้ำหญิงเหล่านี้ แล้วคุณจะเป็น Diva Stan โอเคป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อย่างดิฉันก็เออก็ก็ชอบอีฟตอเลสแต่ถามว่าตัวเองเป็น
No.
Diva Stan ไหมคิดว่าไม่คิดว่าไม่ มันดูกันที่ระดับความคลั่งไคล้เพราะอย่างที่บอกว่า stan มันคือติ่งอะติ่งคือความหมายแง่ลบของเขาว่าแฟนคลับอะนึกออกใช่ไหมทีนี้ทีนี้เรารู้แล้วว่า Diva Stan คือคนกลุ่มไหน Diva Stan มันจะมี agenda อย่างหนึ่งที่แบบว่าโดดเด่นมาก agenda จะแปลคำนี้ว่าไงดีอะมันคือแบบเหมือนเป็นแนวคิดขับเคลื่อนหลักๆของคนกลุ่มเนี้ย ซึ่งบอกได้เลยว่าพอพูดมาปุ๊บอะมันจะอ๋อเลย
อืม
ก็คือ Diva Stan เนี่ยจะอวยแต่นักมวยปล้ำหญิงที่อยู่บน beauty standard ของยุคดีว่าเราต้องใช้คำนี้จริงๆ ขอขออนุญาตจริงๆ สับแสกกันเยอะหน่อยแต่มันต้องอย่างเงี้ยก็คืออวยเฉพาะแบบพวกที่เขามองว่าแบบตัวแม่เลิศๆแกลมๆแล้วจะกีดกันนักมวยปล้ำหญิงที่ดูเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับความเลิศความแกลมพวกนั้นทั้งหมด เช่น
อุ๊ยหลายคนก็โดนนะเนี่ยเช่นโซอีสตาร์
โซอีสตาร์ค เรียริปลีย์
เชนาเบสเลอร์
เชนาเบรสเลอร์ เบกกี้ลินช์ใครอีก
เยอะอุ๊ยเยอะอ่ะมีคนโดนกี่กันเนี่ยเยอะ
เยอะเยอะเยอะนะความจริงเยอะนะพวกแบบว่าถ้า look แบบแบบโหดโหดดุดุ emo จ๋าจ๋าหรือว่าแบบดูมันแมน ดูไม่สาวอะ Diva Stan จะไม่ชอบ
ใช่
แล้วก็จะแบบคือจะไม่เอาเลย คือคือเขาจะไม่วิจารณ์ตามความเป็นจริงอะแต่เขาจะแบบไม่ไม่อย่างเดียว ไม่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 อย่างเดียว
อย่าง no
แล้วเขาก็จะอวยแต่นักมวยปล้ำหญิงประเภทที่เขาชอบ ถ้าเอายุคนี้นะ เอาเอาปัจจุบันปัจจุบันหน่อย เพราะว่าอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ที่เรายกมามันจะเป็นยุคแบบ diva diva เลย แต่มันจะมีคำหนึ่งคือคำว่า diva coded มันจะมีนักมวยปล้ำหญิงทุกวันนี้ที่ไม่ได้อยู่ในยุคดีว่าแล้ว
คิดว่าโกลเด้น
แต่ก็มีความแบบเอ่อ ดี เอ็น เอ ของความเป็นดีว่าอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในสไตล์การแต่งตัว กิมมิคหรืออะไรอย่างงี้ เช่น ใครดีลิฟมอร์แกน
ทิฟ ทิฟฟานี่
ทิฟฟานี่สตาร์ตันใครบีฟงบีแฟบลาชเลเจน
โอ้พี่แฟบเนี่ยโอ้คุณแม่เออ ใช่
<laughs> แม็กซินดูปรี คนนี้ชัดมาก
เออใช่ลืมยกตัวอย่างแมสดูปีก็แตนชอบมากไวจิบหายไววอหนึ่ง
อ่า เออ โหพอพูดปุ๊บ เชลซีกรีนเหรอ ส่วนตัวเชลซีกรีนนี่นี่ไม่ค่อยไม่สำสำหรับเรานะ ในในในมุมมองเราอะเราไม่มองว่านาง diva coded ขนาดนั้น อาจจะเพราะว่าเราเคยเห็นนางแบบยุคแบบโหดๆในอินดี้มาก่อนใช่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 เคยเห็นนะปล้ำ
รุนแรงเลือดสาดเลือดแตก อืม
ที เอ็น เอ มาก่อนแล้วมันไม่ไม่มันมันไม่แบบมันไม่ไม่ไม่สวยไม่ได้ glam ขนาดนั้นไม่ได้ห่วงสวยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเบธฟีนิกซ์อันเนี้ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่ดีมากนะ เพราะอะไร เพราะว่าอยู่ยุคดีว่าแต่เราไม่ไม่ได้มองว่านางเป็นแบบนักมวยปล้ำหญิงคนโปรดของพวกดีว่า เพราะอะไร
นะ
คุณลองสังเกตดูดีๆดิ ลุคมันแบบแข็งแรงเกินไปหน่อย จะไม่ค่อยเห็นพวกดีว่าอวยเบธฟีนิกซ์ป่ะ
มันก็แอบย้อนแย้งอยู่นะ
ใช่ ไม่ค่อยเห็น
คือมันย้อนแย้งอย่างหนึ่งคือมันไม่อวยเบธฟินิกแต่มันอวยทามีน่าทามอเตอร์
เออเออมันมันจะมีความลักลั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ คุณต้องไปส่งสิ่งด้วยตัวเองจริง ๆ แบบจากการแบบนั่งไถทวิตเตอร์แล้วคุณก็จะแบบ
ว่าอย่างนั้นก็แบบเอ๊ะ
แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าแบบแบบนี้คือ
เชี่ยอะไรเนี่ย
Diva Stan แบบนี้ไม่ใช่ แล้วแบบแบบนี้คือ toxic มาก แล้วแบบนี้แบบเออให้ความเห็นปกติดูเป็นผู้เป็นคน อันนี้คือไม่ใช่แล้วมึงแบบว่าเหมือนผีเหมือนแบบหลับหูหลับตาอะไรก็ไม่รู้แบบประสาทแดกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันมันจะรู้ด้วยตัวเอง
Yeah.
เออ ทีนี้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  ก็อย่างที่บอกพอเราแปลคำว่า Diva Stan ว่ามันมันคือติ่งดีว่าใช่ปะแน่นอนมันคือความหมายเชิงลบ และหลาย ๆ ครั้งคำว่า Diva Stan ก็คือจะถูกเอาไปใช้ในเชิงล้อเลียน หรือดูถูกว่าเป็นแฟนคลับมวยปล้ำประเทศที่เมื่อกี้บีพูดไปแล้ว เน้นความสวย เน้นความเซ็กซี่ มากกว่าคุณภาพมวยปล้ำ ปล้ำเป็นไงไม่รู้
But it's true
แต่เลิศไว้ก่อน สวยไว้ก่อน พอใจละ
มันก็ไม่กล้าเถียงมันเป็นเรื่องจริงไง
หรือชอบมวยปล้ำแบบยุคที่แบบแมตช์สั้นๆอ่ะแบบเน้นเน้นเน้นความแบบ entertain เน้นความสนุกตลก เน้นดราม่า ของเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากกว่าเอ่อมวยปล้ำแบบมวยปล้ำมวยปล้ำที่แบบเป็นแบบเป็น technical ต่างๆ ชอบแบบอะไรที่มันดูง่าย กินง่าย ย่อยง่ายก็สนุกอะไรเงี้ย นี่ไง นี่ไง มาพอดีเลย ผมเจอสุดยอดแมตช์ของนาโอมิ คือเจอ บี แฟบเข้าไปผมช็อกเลย จะบอกว่าที่วันนี้พูดเรื่องนี้เพราะว่าเพราะว่าอ่านโพสต์ของคุณนั่นแหละ
เออ
อ่านโพสต์
แต่ตลกมาก
อ่านโพสต์ใช่
แมตช์ที่ดีที่สุดของนาโอมิคืออะไรแมตช์เจอบีแฟตไงคะกูงงเลย
นั่นแหละ เพราะแบบไปอ่านประโยคแล้วตอนท้ายแล้วก็แบบโหกูต้องทำเรื่องนี้แล้วว่ะอ่ะ
กูงงเลย
สุดท้ายอีกอย่างหนึ่งชอบปกป้องยุคดีว่า อาจจะปกป้องเนี่ยไม่ว่านะ หมายถึงว่าแบบถ้าใครแบบดูแคลนยุคดีว่าว่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็มีข้อดีของมันบ้าง
อืม
แต่ข้อเสียมันอาจจะเยอะกว่า จะปกป้องถ้ามันสมเหตุสมผลก็ไม่แปลก
Defend เลย
แต่ถ้าปกป้องยุคดีว่าแล้วดูถูกแบบยุคปัจจุบันว่าแบบไม่สนุกเท่าไม่เลิศเท่าไม่สวยเท่าเนี่ย ดิฉันว่า แปลก
Girl, girl, get your ass out of here, girl.
เออ ดิฉันว่าแปลกว่าเวลามันผ่านมาขนาดนี้แล้วมันต้องพัฒนาขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมไหมอะ
Like move on.
หลายคนมองว่าเนี่ยมันเป็นแบบความ toxic ของ community อย่างหนึ่ง เราปวดหัวมากกับการที่ต้องมาอ่านความเห็นของ Diva Stan เพราะอะไรความเห็นของ Diva Stan จะไม่ถูกนับ แต่อ่ะอันนี้อันนี้ขอขอให้ให้ความดีความชอบไปพวก Diva Stan นิดนึงว่า เฮ้ยไอคนกลุ่มเนี้ยเขาก็มี move ที่มัน work เหมือนกันนะ หลายครั้งเขาก็เป็นผู้นำในการแบบว่าทำอะไรที่เราเห็นเราก็แบบมองว่าเออมันก็มีประโยชน์ เช่นอะไร hashtag give diva a chance อ่ะ
Yeah.
นึกออกใช่ไหมหรือว่า hashtag พวก WWE women deserve better หลายๆครั้งที่แบบว่า WWE ด้อยค่ามวยปล้ำหญิง พวกเขาก็อาจจะเป็นคนกลุ่มแรกๆ ที่ลุกขึ้นมาแบบส่งเสียง ร้องเรียกเรียกร้องต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่หลายๆ move มันก็ไม่ work กันอย่างที่บอก เพราะว่าส่วนมากคนก็จะชอบไปเจอพฤติกรรมที่แบบไม่น่ารัก แล้วก็แบบรู้สึกว่า toxic เช่นชอบ drag นักมวยปล้ำอยู่ปัจจุบัน
โซอีเนี่ยโดนทุกวันเลย
โซอี้โดนทุกครั้งที่ปล้ำแล้วกูแบบ
<laughs> ไม่ไหวอ่ะ
oh my god แล้วแล้วอะไรรู้ป่ะความฮาคืออะไรรู้ป่ะอันนี้กูโกรธมาก เพราะว่า คือ drag ยายโซอี้สตาร์คทุกวัน แต่พอวันหนึ่งนางไปงาน Hall of Fame แล้วใส่ชุดเดรส เสือกชม เสือกชมว่าแบบเลิศแค่เพราะใส่กระโปรง
Girl
แล้วปล้ำแทบตายขาหัก แม่งด่ากูโกรธมาก ไม่โอเค เข้าใจป่ะ สมมุติถ้าวันหนึ่งเลียริบลี่ใส่กระโปรงขึ้นมา พวกมึงก็จะชอบใช่ป่ะ
เรียนใส่แบบ mini skirt ปั้มอะไรเงี้ยโอ้คุณแม่
วันหนึ่งลีอากลับมาไว้ผมยาว เลิกทาตาดำชอบอย่างนี้ก็จะแบบอวยขึ้นมาเลย ว้าว คุณแม่เลิศ
มามี่ก็จะมามี่ฉ่ำเลย
อย่างนี้เลย คือแบบ แล้วนักมวยปล้ำหญิงเขาจะปล้ำกันแทบตายเพื่ออะไร แต่ดิฉันก็เชื่อว่านักมวยปล้ำหญิงเขาก็ไม่ได้มาแคร์ความเห็นเรื่องนี้หรอกเนื้อใช่ปะ
เขาบล็อกด้วยซ้ำนี่พวกนี้แหละ
แต่มันมันมีผลด้วยกันเองกับพวกกูเนี่ยแหละที่ต้องใช้ community เดียวกันอะเข้าใจป่ะ แต่อย่างที่บอกว่าอย่าอย่าไปเถียงอะไรกับคนพวกนี้เยอะ อย่าไปให้ค่าเยอะถ้าเรามองว่าความเห็นมันไม่ได้มีประโยชน์อะมันจะปวดหัวเปล่าๆเขาไม่ชอบมามีกันด้วยเหรอ ไม่เลย เขา มีมีช่วงหนึ่งที่ที่ลีอาแบบถือแชมป์ยาวๆแล้วก็แบบเบื่อมากนู่นนั่นนี่ไม่เลิศเอาลิฟต์มาถือแทน
วีนฉ่ำเลยที่ไอ้เจเอ็กวีนฉ่ำเลยแบบ
เออ นั่นแหละ จนจนพอลิฟต์ลิฟต์ได้ปุ๊บแบบโห
ไอ้จะเสียแชมป์ไว้ ตัดเลย
โหเชียร์แบบเฮกันใหญ่ แล้วทุกครั้งที่ลิฟต์ชิงแล้วไม่ได้ก็คือแบบด่าลีอากันแบบโห ด่าเปิงมากแล้วแบบเขาแบบอยากรู้ว่าไปทำอะไรผิดอ่ะ ก็ไม่แหมแค่ว่าลุคไม่ถูกใจคุณเฉยๆอ่ะ เออเรื่องลุคอ่ะมัน มันก็ปัจเจกอ่ะก็เออก็เข้าใจกูก็ไม่ได้ชอบแบบแม็กซินดูปีกูก็ไม่ได้ชอบแมนดี้โรสแต่กูก็ไม่ได้อะไรปะ
อืม
กูก็ไม่เห็นต้องมานั่งแบบ drag ว่าแบบ ไม่รู้อ่ะ นี่คือ Diva Stan แล้วถ้าคุณแบบอยู่กับพวกเขาอ่านความเห็นพวกเขาแล้วปวดหัวก็หลีกให้ไกลหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
Stay away
แนะนำว่าอันนี้อันนี้ที่ฉันทำประจำอ่านเพื่อความบันเทิง
อ่านมันได้และทุกครั้งที่อ่านอ่ะถอดสมองด้วยนะอย่าไปใส่ใจมันมาก
จริงแล้วแล้วแล้วก็จะเป็น feel เนี้ยแบบเลื่อนๆอ่านใช่ปะแล้วแบบเว้ยตลกจังเลยอ่ะ ความเห็นอะไรอ่ะ cap ส่งให้บีบีมึงดูนี่สิ
อืม
ตลกเนาะ
ส่งให้กันเองบ้างแหละแคปส่งมาบ้างแหละ
อืม นั่นแหละ
แต่ละอย่างที่ส่งให้กันอะ
แล้วแล้วก็จบ